เอ๋ เชิญยิ้มออกมาเปิดใจผ่านรายการดังหอบทอง ห้าสิบ บาทมาโชว์ ยืนยันว่าถูกรางวัลที่หนึ่งจริงไม่ใช่คอนเทนต์ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวสุดปังในชีวิตเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักแสดงตลกชื่อดังอย่างพี่เอ๋ เชิญยิ้มนั่นเองค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวถูกรางวัลใหญ่จากการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ โดยการถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งใบและยังถูกรางวัลอื่นๆอีกเพียบเลย เรียกได้ว่าเฮงส่งท้ายปีนั่นเองค่ะ โดยพี่เอ๋ เชิญยิ้มค่ะได้มีการโพสต์แจ้งเรื่องข่าวดีดังกล่าวผ่าน Facebook เอ๋สัปเหร่อโดยระบุข้อความบอกว่าตนนั้นถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งใบรับหกล้านบาทค่ะ นอกจากนี้ยังได้โชคจากรางวัลอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นรางวัลเลขท้ายสองตัวอีกจำนวน ยี่สิบสอง ใบ รางวัลเลขหน้าสามตัวอีกสองใบ และรางวัลเลขหน้าสามตัวอีกหนึ่งใบนั่นเองค่ะ รวมทั้งหมดเนี่ยเป็น ยี่สิบหก รางวัลรับเงินก้อนโตๆไปกว่า หกล้านห้าหมื่นหกพัน บาทเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โหมากเลย
หนึ่งนะฮะ
ครับผม
ถูกน้อยจังอะพี่
ก็มาจิ้มอย่างละใบอย่างละใบตอนช่วงเที่ยงครึ่ง
โอ้โห
มาเอาที่เขาเหลือๆก็ไม่คิดจะถูก
ไม่เหลือนะพี่
เหรอ
ถ้าใบแบบนี้ก็ไม่เรียกไม่เหลือนะ แบบนี้ก็เรียกรับเต็ม
ครับ ไอ้ยะ โอ้โห
ผมรู้ว่าพี่เป็นนักแสดง
ครับผม
ผมผมรู้ว่า พี่ก็ไม่ใช่คนจนแต่พี่คงไม่เบิกเงินหกล้านมามาถือเล่นๆใช่ไหมฮะ
ครับ
เงินพี่ครับพี่ก่อนนะครับอันนี้
ครับผมผมว่าครับผมโอ้โห
แม่หนูอยากได้เงินเอามาเข้ามาเอาเลยลูก
เมีย
ก็ต้องบอกเลยว่างานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเศรษฐีหน้าใหม่เลยทีเดียวสำหรับพี่เอ๋ เชิญยิ้มนั่นเอง แต่ล่าสุดค่ะเจ้าตัวได้มีการไปออกรายการดังพร้อมกับหอบทองจำนวน ห้าสิบ บาทที่เพิ่งไปซื้อมาโชว์ในรายการอีกด้วยค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเจ้าตัวนั้นถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆ ไม่ใช่คอนเทนต์ พร้อมกับเผยค่ะว่าจะแจกทองลูกน้องคนละหนึ่งบาท ทำเอาพิธีกรอย่างดีเจพุทธขอสมัครเป็นลูกน้องด้วยเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ค่ะพี่เอ๋ เชิญยิ้มยังเผยว่าเชื่อในพ่อแก่และองค์พ่อเสี่ยโจ้ซึ่งนำมาในรายการด้วยค่ะ เผยว่าได้มีการมอบโชคและเคยเข้าฝันภรรยาให้ทำดีไปให้อดทนรอและจะทำให้สุขเต็มที่นั่นเองค่ะ แล้วต่อมาเจ้าตัวก็ถูกรางวัลใหญ่อย่างที่เป็นข่าวดังกล่าวเลย งานนี้ก็เรียกได้ว่าเฮงส่งท้ายปีเฮงรับปีใหม่จริงๆค่ะอ่าเรียกได้ว่าน้ำใจครั้งนี้ของเบหลังจากถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วยังมีการซื้อทอง ห้าสิบ บาท มาเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจที่เจ้าตัวถูกรางวัลที่หนึ่งจริง แล้วก็มีการบอกว่าจะแจกทองลูกน้องคนละหนึ่งบาทด้วยนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าวาสนาของลูกน้องพี่เอ๋จริงๆนะคะอ่ะเอาเป็นว่าไงถ้ามีเรื่องราวออกมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ